น้ของเขาบสบายดีน้องวันนี้ขอสิพามาเบิง่งบนบงนะังไพเนอะอยู่ที่บ้านดงไงงุทุมพรแขวงสิวันทักษิณอย่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันะนะ้อตอนนี้ก็เป็นการค้นกำลังเริ่มให้บังไพ่มาแต่บ้านอื่นแล้วเนาะแ่บอกหัวาข้าเจ้ามาแต่บ้านไหนไหนจะมีทั้งผู้บาอาจารย์เนาะที่พากัน แค่ขบวนมาเนี่ยมีต้นเนืนต้นทองทเห็นไหมออกต้นญาตินมกับมามเนี่ยบรรยากาศสดๆเนาะบ้านเขาบุญประเภทนี้ก็คือบุญบางไทยเนาะ อาจารย์พี่บ้าเด้ออาจารย์มักมวนให้ลูกของท่านเป็นบ้าน้ำกันตอนนี้กาอากาศมปหนห้อนเนาะเดี๋ยวสิมาซื้อน้ำกานก่อนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานเนาะที่อตอนนี้ก็ใกล้เริ่มเริ่มสีเห้อันเริ่มสีเหบางไฟเลยพี่น้องเลย นเน,นี่ก็แม่นบรรยากาศตอนเกมสีเฮ่บังไฟเลยพี่น้องเลยเนีเริ่มสีเฮ่บังไฟกันแล้วคนกำลังมาจากหลายบ้านหลายบ้านเนาะเพราะว่ามาตั้งแต่เหนือถึงใต้เลยคนมา นี่ก็เป็นสาวหฮบังไฟพี่น้องเลยแต่บูงวัวบังไฟบ้านใดนี่แหละพี่น้องมันดาบังไฟก็เริ่มลั่ไล่กันเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่าสิจุดบังไฟแข่งกันพี่น้องเลยทั้งผูบ้าผูสาวก็เตรียมตัวกันละก็ชิเป้นทางเล็กๆ็กเล็กน้อยนะที่ลิน นี่แหละพี่น้องผู้สชวกับลายพี่น้องในงานนี้มาเจอเอฟซีเขามาเจอ FC, เอฟซีลงมาแต่เวียงเมื่อไหร่ <c oughs> แม่เห่อตอนนี้เขากลับมาเพราะเอฟซีที่เพิ่อนกดติดตามกดกดซับสไครต์ให้พี่น้องเลยก็เป็นถือว่าความมุ่ครอบใจลายๆเนาะทั้งไงน้องบ้านบ้านใดก็ไปพ,พนเดือนนี่เนาะอ,อ๋อ เพราะว่าเพื่อนกับสีส้อยดันช่องนี้น้อยคอยพี่น้องเลยนี่แหละเพื่อสีเอาเพลงลงเพลงค่อยสาวพ้นเดือยแหละค่อยค่อยสาวพ้นเดือบ้านเพื่อนแหละที่สีเอาลงกับลังแต่งพี่น้องเลยแต่งเล้วๆแต่ว่ายังบทท่านเอาลงเสือเนาะอันนี้ก็เป็นการแห่บังพหรือว่าแห่เม่งพี่น้องเลยนี่แหละกําลังแห่กันแล้วเนาะหาจะได้รอบหนึ่งเนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเลยบรรยากาศบ้านเขานี่แหละบุญประเภทนี้เนาะที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานละ่ะนี่แหละพี่น้องบรรยากาศดีๆที่เก็บกันรม,มาฝากกัน อากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก็มีทั้งการโอ้โหคนเนี่ยคนลายเลยพี่น้องเอเด็ดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนแต่ว่าคนกับแม่ยังไ่ได้ขัดทรายเนาะตอนนี้ค่อยกระทึกมีดข้าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าวสารเสกโอ้โพี่น้องเอ้ยคนลายลี อนะไรเนาะตอนนี้คอยกับถือกาวซานแล้วบบฮู้กับเพื่อนจิวานสนีสนมาใส่หรือโบอยังบบฮู้นี่อะไรพี่น้องเป็นวัยรุ่นนุ่มสาวเขาก็ลายเลยนะเนาะงานบุญบั้งไฟอยู่ที่บ้านดงในเมืองอุทุมพรแขงวงสวรรค์นนเครพี่น้องเลยน,น,นี่แหละถ้าใครบบเคย มาหรือว่าคนที่อยู่ไทยนี่แหละก็ทราบกันได้มากกันเ่ยสามารถเบิ้งสามารถเบิ้งบรรยากาศอ,าอยู่ไทยก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยสีไทยให้เบิง้งเพราะตอนนี้กัดเริ่มห้อนแห้งเลยพี่น้องเลยนี่แหละผูว้ว่าอุตส่าห์เนาะ ตอนนี้ค่คยกัมาเจอเอฟซีผู้หนึ่งเนาะมาเับผู้ใดไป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 กนน่อนอะเนาะตอนนี้ก็เริ่มเฮื่ออะไรแล้วพี่น้องไยเพราะว่ามันแดด thì nóc sao em không phai thì nóc người bảo à tụi sao mát từ thang ban đấy à nó sờ sờ mua thì nóc người cà tranh tuột hót sáu luôn Đây này thì nóc บรรยากาศดีๆนะพี่น้องเนาะบปฮู้ว่าสิว่าอย่างไรเอาเป็นว่าเบิ่งตามภาพเอากันแล้วกันมาครับผู้ใดมาครับหมูมาบบซวนว่าสิบวได้มาแล้วแม่นปอยหู้วันแล้าสิมาปอยกันเลยมา แล้ตอนนี้เฮากับมาพ่อเอฟซีจากทางผ่านไกลเนาะไก่ก๊อกไก่๊อกมาเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งทึงเนาะออกมาต้อนขึ้อมา าตอนนี้ก็แห่ครบสามรอบอ๋น้องพี่น้องหลังจากที่แห่ครบสามรอบแล้วเขาก็เสีาเขาก็เสีเอาเงินเ,งเอาไม้ทีนี้เงินนี่เดีจะเสียไปให้เพิ่นอ๋อน,นี้ก็เป็นงานแห่บบงค์ไฟแบบประเภทนี้ตามบ้านเขาเนาะที่สืบทอดกันมาแต่เขาบุห่าเพวกเราพี่น้องเลยการแต่งตัวก็อดชิการแต่งตัวก็อดชิ <laughs> เทสระเบิดแน่นอนหนึงเนาะน้อพี่น้องหลังจากที่เท้าให้หลังจากที่เฮ้าให้อุ้ยขอโทษเด้อขอโทษเด้อยก็เพอเพอไปเหยียบเพอไปเหยียบเกือบบูสาวพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็จะออกไปเบิ้งที่บอนเพิ่นจุดบางไผ่เนาะ ทางจากที่เฮ้มวัดมาสามสามฮอบส่วนนี้ก็สิเป็นห้างบางไทยพี่นอ้องเลยเดียวเรามาถ่าเบิึงรถเวลาเพิ่นสีจุดบางไทยแข่งกันเนาะแต่วว่าบรรยากาศภายในนี่คนเต็มเลยพี่นอ้องเลย เน,นาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นการเตรียมบงังไพรที่เตรียมขึ้นไปจุดล,ละบงังไพรมาแต่บ้านแต่อายเนี่ยไอดงกิโลดงกิโลวันดงกิโลโอ้มาไก่ได้วนี่ทั้งขึ้นดงห็นเพิ่นแล้วปะโ,โอ้ถือว่ามาไก่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าตายก้าห้างเลยพี่น้องมันก็เป็นการเตะค้าห้างไว้เนาะพี่น้องน้อบ้างนึ่ง <c oughs> ก็ <c oughs> บงังไพรน้อยขนาดมันโมย,ย่ายไปเลย ถ้าอยู่แถวเซธมวกแถวเมืองพีนี่อาจสมีบางไฟบางไฟเซนพี่น้องเลยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นบางไฟน้อยแหละกันลังเกมใชมไหมจุ่กันแล้วเน,ะน,นาะบรรยากาศโดยรอบพี่น้องเลย เสื้อเลืองเฮาเลยว่ไปถามค้าเจ้าว่ามาจากบ้านไหนี่แหละพี่น้องกําลังเตรียมจุ้ยกันเล่นเนาะจะมากับผู้เฝ้านะน้อยหลังจากที่เฮามาเออผู้สาวกันสี่ลายเนาะในสายตาของมู่ค่อยกับกําลังแนมเพิ่งเนาะกําลังแนมเพิ่งเข้าหมา น,นี่แ <c oughs> หละกินน้ำเลยกินได้อยู่แต่อา,อาการมันสิกรรเริ่มน,น,น,น้องพี่น้องเนาะในตอนนี้ก็เดี๋ยวคนกับลังเริ่มเมื่อเลยเนาะหลังจากที่จุดบางไพรแล้วๆเดี๋ยวก็สิกรักขันกำมื่อ,าาอละ แต่ว่ายังกิ่จุดกี่จุดจังหน่อยเนาะเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ค่อยกับสิครับเมือกันแล้วเนาะเพราะว่าต้องเภาไปเวียกก็คลิปนี้กันสิบมมีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พบพ่อก,กันในโอกาสหน้า้อนีนะดีออกทางใดเนี่ยดงทางออกเลยพี่น้องเลยการสีขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้โอกาสหน้าเขาจังสิมาถ่ายให้เบิ่งไหมอ่ะขอบคุกขอบใจหลายๆายสำหรับคนที่ติดตามรับชมเนาะ เดีตอนนี้ค่อยกับสิครับเมื่อละขอบมูกขอบใจเลายๆสำหรับเอฟซีที่เข้ามาฝากกดติดตามไม่เนาะมือน,นี้กันเลในสองสามคนอันนี้แหละพี่น้องทางเล็กซิปเดี๋ยวกับสิขอทบลิปลงแตเที่ยงเที่เนาะ <c oughs> ว้าวุมค่อยได้บัรยาาเนี่ยเป็นไงพี่น้องเลย